โรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ นางขวัญจิลาจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เห็นถึงความสำคัญของการที่มีสุขภาพดี ผ่านการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย โดยมุ่งหวังให้นักเรียนได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ปราศจากสารพิษที่ตกค้าง จึงได้มีการศึกษาหาความรู้ รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ถึงกระบวนการที่ให้ได้มาซึ่งอาหารกลางวันที่มีคุณค่าและมีคุณภาพ จึงได้จัดทำแปลงนาสาธิตข้าวไรซ์เบอร์รี่ขึ้น ซึ่งแปลงนานี้ได้รับความอนุเคราะห์พันธุ์ข้าวจากชุมชน เพื่อให้ใช้ในพื้นที่แปลงนาสาธิตจำนวนหนึ่งไร่ ดำเนินการเพาะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ โดยไม่ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง
ค่ะสำหรับแปลงทดลองข้าว นาของเราภายในโรงเรียนเราใช้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่สำหรับแปลงทดลองให้กับนักเรียน ได้รู้จักพันธุ์ข้าวอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์
ช่วงบ่ายวันศุกร์ครับ เราจะมา เตรียมตัวกันดำนาของโรงเรียนครับ ตอนนี้สภาพก่อนทำนะครับ เราได้ เตรียมกล้าเพาะปลูกไว้เรียบร้อยแล้วครับ ปูพรมเดินหน้ากันนะครับ เรียงหน้ากระดานนะครับ โดยมี ท่านผอ.นะครับ ลง ลงเข้าลงพื้นที่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เอามาแล้วครับ เราได้เริ่มแบ่งกล้าไปแล้วนะครับ
บอกว่าปลูกน้อยเดี๋ยวก็พอบ่ต้องปลูกที่ปลูกห่างๆเดี๋ยวมันจะแตกกอคนเดียว
วันนี้มาจ่วยผอและคุณครู ปลูกนาเพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กๆเจ้า
พื้นที่ในการปลูกนาข้าว พันธุ์กขหกพันเตี้ยจำนวน ยี่สิบสอง ไร่ บริเวณนี้เป็นของโรงเรียนของเรานะคะ ยี่สิบสอง ไร่ เราใช้ปลูกข้าวกขหกเพื่อโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนของเราค่ะ
อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันข้างหน้า เราจะกลับมาดูแปลงนาสาธิตการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่กันอีกครั้งนะคะ